ปัญหาเวลาเราเป็นไขมันพอกตับ นอกจากไม่มีอาการแล้วเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆจะเกิดอาการอะไรเพิ่มขึ้น มี 3 อย่างที่ควรจะต้องรู้ นี่คืออย่างที่ 1 ถ้าไขมันพอกตับทิ้งไว้นานๆจะทำให้เกิดเรื่องของตับแข็ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า macro micro nodular ก็คือมันมีตะปุ่มตะป่ำเกิดขึ้น แล้วก็เกิดการหดตัว สิ่งที่ตามมาเมื่อเวลาเราเป็นตับแข็งก็คือ ท้องจะบวมน้ำมีเรื่องตัวเหลืองตาเหลือง อาจจะมีปัสสาวะเป็นสีเหลืองมากยิ่งขึ้น บางคนหนักมากขึ้นคือถ่ายแล้วมันมีสีเทาๆ คือสีซีด ซึ่งเหล่านี้คือลักษณะของตับแข็ง ถ้าเป็นตับแข็งแล้วทิ้งไว้นาน คุณมีความเสี่ยงของการเกิด คุณมีความเสี่ยงของการเกิด ความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งตับแน่นอน นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 มีการศึกษาบอกว่าการเป็นไขมันพอกตับมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบ อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ มีการศึกษาหลาย ๆ ที่ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาในเกาหลี ที่บอกว่าเอาคนที่เป็นไขมันพอกตับติดตามอาการไป 10 ปี พบว่ามีความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าเรามีความเสี่ยงที่จะตุยได้ อันนี้ชัดเจน และข้อที่ 3 การที่คุณเป็นไขมันพอกตับสัมพันธ์กับการที่คุณเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเบาหวานไม่มีอะไรดีเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไต หวานจนต้องตัดขา เราคงเคยได้ยินคำนี้มาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นไขมันพอกตับต้องระวัง เพราะทิ้งไว้นานแล้วไม่ดูแลจะเกิด 3 อย่างนี้แน่นอน มะเร็งตับเส้นเลือดหัวใจตีบ และเบาหวานชนิดที่ 2 เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ว่าตัวเองเป็นไขมันพอกตับ หรือมีความเสี่ยงตัดวงจรพวกนี้ให้สิ้น คุณจะได้มีตับสวยๆแบบที่ผมมีอยู่อย่างนี้ขอบคุณครับ